Five, four, three, two, one, go.
วันนี้เราจะมาแกะกล่องนะฮะ เราได้สั่งน้ำมันเครื่องมอเตอร์ไซค์ เดี๋ยวจะถ่ายน้ำมันเครื่องเองนะครับ มีเขาแพ็คมาครับก็แพ็คมาก็ดีอยู่ พอสมควร อันนี้จะเป็นน้ำมันเครื่องโมตุนนะ เป็นย่อโมตุน นี่ผมไม่เคยใช้นะครับผม แต่ว่าอยากลองใช้ดูว่ามันเป็นยังไงนะครับผม แล้วก็อันนี้นะครับเป็น สูตรนะครับ เป็นสูตร 10W40 นะครับผมก็คือความเข้มข้น 40 นะครับ ก็ผมว่ามันกำลังพอดีกับสภาพอากาศในไทยนะครับผม แล้วก็อันนี้เป็น MA2 นะก็เป็นชนิดรถ4จังหวะรถเกียร์นะฮะ4จังหวะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่า มันเป็นยังไงครับผม เดี๋ยวเรามาเช็คน้ำมันเครื่องก่อนนะครับผมว่าอยู่ในระดับไหนนะ อย่างแรกนะครับเราก็ ดึงก้านวัดนี้ออกก่อนนะครับผม เพื่อมาดูว่าน้ำมันเครื่องของเราขาดหรือเกินหรือว่ายังไงนะ เช็ดให้เสร็จก่อน ที่จริงอะครับน้ำมันเครื่องนะครับ คือมันควรที่จะอยู่ตรงขีดตรงนี้นะครับ แล้วก็กับขีดตรงนี้ มันจะต้องอยู่ระหว่างนี้เท่านั้นนะครับ ถึงมันจะดี ถ้ามันไม่ถึงขีดตรงนี้นะเวลาเราหย่อนลงไปนะครับ ถ้ามันไม่ถึงขีดตรงนี้นะครับ แสดงว่าน้ำมันเราน้อยนะฮะแต่ถ้ามันเกิน ขีดตรงนี้นะครับผมซึ่งก็แสดงว่าน้ำมันเครื่องเราเยอะเกินนะครับ ฉะนั้นเราต้องสังเกตนะครับผม ก็วิธีเช็คนะครับ ก็ตั้งขาตั้งคู่นะครับผม แล้วก็รอประมาณสัก 5-10 นาทีนะฮะแล้วก็เราก็เอาก้านนี้ครับจุ่มลงไปแล้วก็ไม่ต้องขันนะครับผม ใส่ลงไปแบบนี้ แล้วก็ดึงออกมา ดูว่ามันอยู่ในระดับไหน ของผมเนี่ยมันไม่มีเลย ดู มันจะไม่โดนน้ำมันเครื่องเลย ก็แสดงว่าน้ำมันเครื่องหายนะครับผมวันนี้เราจะมาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องกันนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูกัน
Three, two, one, go.
จะถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับผม ก่อนที่จะถ่ายน้ำมันเครื่องเนี่ย เราควร ที่จะเอาภาชนะอะไรก็ได้นะครับผมมารองไว้เพื่อไม่ให้มันเลอะมันเปื้อนนะครับ แล้วก็ประแจที่เราจะใช้ในการขันนะครับผมก็จะเป็นเบอร์ 17นะครับผมแบบนี้ก็ได้ นี่พอน้ำมันที่มันหยุดนะครับ หมดแล้วนะครับ เราก็ เอาตัวเนี้ย เรียกว่าอะไรวะใส่เข้าไปใหม่นะครับผม เพื่อที่เราจะเติมน้ำมันเครื่องใหม่ลงไปนะฮะ นี่ก็ถึงเวลาเติมน้ำมันเครื่องแล้วนะครับผม เราจะมาเติมน้ำมันเครื่องกัน แกะออกก่อน แล้วก็ไม่ต้องรีบนะผมใจเย็นเดี๋ยวมันหก พอเราเติมเสร็จแล้วนะฮะก็ พอนี้ปิดฝาเลยนะครับผม แล้วก็เราก็ปิดให้แน่นนะครับผม เพราะว่าน้ำมันเครื่องเนี่ย มันจะปะทุออกมานะครับผมแต่ไม่ต้องแน่นมากให้แบบพอตึงๆมือนะครับผม แล้วก็เราลองสตาร์ทรถดูกัน แล้วก็ตรวจเช็คหน้าผมว่ามีน้ำมันรั่วหรือเปล่าจากใต้ท้องเครื่องนะ ถ้ามันไม่มีรั่วไม่มีเยิ้มนะก็โอเคนะ